และสัก และก็ยายจันเลย ลูกเมียสักได้จะได้ เออ ออก เออ ลูกเลย แก้วเลย ยายจัน ยายจิต ดูเลย มาดูเราพ่อเราโบก พี่น้องเราเลย ดูเขาดู ดู ไม่ได้มาทั้งสังได้ดูแล้ว ดูเราพ่อมาเนาะ ครับ ทั้งหมดนั่นแหละครับ ครอบครัวของเที่ยงแล้ว เที่ยง จันจิต แล้วก็ดูลูกเขยลูกอะไรนะ หลายคน ไอ้เจน ไอ้เจนอะไร โอ้ ไอ้บางคนบางไปเลย หลายคนนะครับ นะครับ มีความยินดีนะครับ มีความยินดีและมีความภาคภูมิใจนะครับ ที่ว่าเราได้มีอายุยืน พูดง่ายๆ ว่าอายุยืนมาถึงอีกปีหนึ่ง ที่เราสู้ทนมา ร่างกายของเราที่สู้ทนมา ไม่ว่าจีเจ็บจีไข้ปานไหน เราก็พยายามรักษามากัน เราก็ภูมิใจในส่วนที่ผ่านมานะครับ ว่าร่างกายเราได้อยู่มาอีก 1 ปี ได้ครบอีก 1 ปีนะครับ ในเมื่อขึ้นปีใหม่แล้ว ปี 2567 นี้นะครับ กับผมทั้งหมดที่มานี่ก็จะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ที่เราได้ไปไหว้พ่อท่านในบัว พ่อท่านบุญ และก็พ่อท่านดำบุญตีแล้วนะครับ ก็มากันไหว้พ่อท่านสมภารตรงนี้ ที่บัญชีตรงนี้นะครับ และก็อาราธนาเอาหลวงปู่ทวดวัดเชียงไฮ้ด้วยนะครับ มาช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาในครอบครัวนี้นะครับ และก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ทำงานสิ่งการหนึ่งๆ ใด ไม่ว่าจะทำมาค้าขาย รับราชการก็ให้มีเจริญในที่การงาน ทำมาค้าขายก็ให้ได้เป็นเงินเป็นทองที่มีกำไรนะครับ มีกำไร สามารถเลี้ยงชีพของเราให้มันยั่งยืนไปในวันข้างหน้านะครับ และก็สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือขอให้ร่างกายเราอย่าให้เจ็บ อย่าให้จน สิ่งที่พ้นมาแล้วก็ถือว่าเราเป็นสิ่งที่โชคดีนะครับ คนเราถ้าไม่เจ็บไม่จนสุขภาพดีมันก็ดีไปทั้งหมดนะครับ จิตใจของเราก็ดีนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปปี 2567 นี้ด้วยเทอญ
พิญโญ พิญโญ พิญโญ
อยากฟังครับ อยากฟังความรู้สึกของพี่น้องมันถึงไกลมั่งเนอะ ที่มองฐานนี้มั่ง พอปีหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มาที่นี่นะครับ คือครบรอบปี
โอ้ ช่อง 7 นั่น ช่อง 7 นั่น ช่อง 7 นั่น
จ้า ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ แล้วก็ได้มาวันนี้ก็ดีใจเนาะ ทั้งพี่น้องไม้แก่น พี่น้องลาพอ พี่น้องพันหิน ได้มาพบกัน 365 วันมาพบกันเรา ปีหน้า ปีนี้ก็ขอให้โชคดี โชคดีแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ขอให้รวยรวย เฮงเฮง ปังปัง
สามตัว
โย โย พิญโญ พิญโญ
ปีใหม่ปีนี้ ขออวยพรให้ ขอให้มีความสุข อย่าให้มีความทุกข์ ให้มีความสุขทุกวันและเวลา สิ่งใดที่ใจท่านหวัง ขอให้ได้ดังใจเจตนา พวกเราที่มาปรารถนา อวยพร ยิ้มเถิดยิ้มเถิดนะยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขสำราญบานใจ ขอให้สวัสดี สวัสดีปีใหม่ปีนี้
อย่าถ่ายเราสิ
ขออวยพรให้
ถ่ายสิ
ขอให้มีความสุข อย่าให้มีความทุกข์ให้มีความสุขทุกวันและเวลา สิ่งใดที่ใจท่านหวัง ขอให้ได้ดังใจเจตนา พวกเราที่มาปรารถนา อวยพร
ลุงเที่ยงสวัสดีปีใหม่ครับ ผม สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ นะอ้อสวัสดีปีใหม่จ้าเอาตัว โอ้แฟนร้อน แม่เอ้ย สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่จ้า เอื้อสวนทาง สวัสดีปีใหม่กัน เอื้อสวนสวัสดีปีใหม่จ้า ดีจ้า
ปีใหม่จ้า
โอ้ยโอ้ย ไปหลังต่อไปจ้ะ